ขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นกรณีการหลอกให้รัก หลอกให้หลง แล้วสุดท้ายหลอกเงิน ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหาย เธอบอกว่าโดนหลอกเงินไปจากโปรไฟล์ในแอปหาคู่
ค่ะ
พูดคุยกันดิบดีครับ สุดท้ายเสียเงินไปเกือบแสน เสียใจด้วย แล้วก็เสียความรู้สึกด้วย แล้วสุดท้ายครับ เธอคิดสั้นกระโดดบ่อน้ำหวังจะจบชีวิตฮะ
โอ้โห
พนักงานร้านอาหารในจังหวัดสิงห์บุรีไปชี้จุดเกิดเหตุบ่อน้ำหลังร้าน ความลึกบ่อนี้ประมาณสัก10 เมตรนะครับ หลังจากที่เข้าไปช่วยชีวิตภรรยาเจ้าของร้านเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย ส่วนมูลเหตุที่คิดสั้นนะครับ ภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่า เธอได้โอนเงินไปให้กับชายที่รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ หลอกให้โอนเงิน2ครั้งรวมๆแล้วใน2ครั้ง 70,000 บาทนะครับ เธอบอกเครียดมากแล้วก็รู้สึกเสียใจในการกระทำ ภรรยาเจ้าของร้านเปิดหลักฐานการพูดคุยกับชายคนดังกล่าว มีการใช้รูปโปรไฟล์บอกเป็นสัญชาติเกาหลีฮะ
ดาราหนุ่มหน้าตาดี
เป็นชายสัญชาติเกาหลีหน้าตาดีเลยครับ แล้วก็อ้างบอกว่าตอนนี้เดินทางมาจากเกาหลีใต้มาที่ประเทศไทย แต่ไม่สามารถผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองมาได้ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะมาอยู่ที่ประเทศคุณแล้วตรงที่สนามบินอ่ะ เขาบอกว่าคุณช่วยเหลือ ฉันหน่อยแบบเหมือนเขาเรียกว่าหนูที่รักบอกว่าคุณช่วยเหลือฉันหน่อยว่า ตอนนี้กำลังเดือดร้อน เพราะว่า ประเทศเรามีแบบ พวกอะไรนะ ตรวจโควิด -19 พวกที่ประเทศนอกเข้าประเทศไทย ต้องเสียประมาณ 25,000 บาท
เอาทีนี้ครับฝ่ายชายโชว์จำนวนเงินในบัญชีอ้างว่ามีเงินฝากถึง44 ล้านบาท
อืม
ที่ในออนไลน์เนี่ยนะครับเขาก็โชว์มาแล้วสัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้หลังจากจบเรื่องที่สนามบินจนถึงขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องไปถึงไหนยังไม่จบเลยฮะที่สนามบินนะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้เงินคืนและไม่เคยเจอชายคนดังกล่าวด้วยมั่นใจถูกหลอกแน่นอน ขณะที่เจ้าของร้านอาหารซึ่งเป็นสามีครับบอกว่าตอนนี้ภรรยามีอาการจิตตกเสียใจอย่างหนักนั่งร้องไห้ตลอดเวลาต้องให้พนักงานเนี่ยคอยช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดถือเป็นเหตุการณ์ที่หนักมากสำหรับครอบครัวครับจึงอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกๆคน หลังจากเกิดเหตุครับสามีนำเอาหลักฐานทุกอย่างไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายปริศนาคนนี้นะครับแล้วก็ตามหาเจ้าของบัญชีธนาคารที่ภรรยาเนี่ยโอนเงินไป
อืม
ว่าเจ้าของบัญชีมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่มาหลอกลวงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โดนด้วยหมดนะครับตอนนี้นะครับใครที่หลอกลวงนะครับไปเปิดบัญชีไว้บัญชีม้าแบบนี้โดนไปด้วยนะ
อืม อืม
ผิดด้วยฮะ
ครับผิด
ค่
ผิดด้วย
ด้วยฮะ
ะ